สวัสดีค่ะนักศึกษาสำหรับวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัดในส่วนของบท Income Distribution นะคะซึ่งจะเป็น Individual Quiz ที่นักศึกษาทำไปแล้วในชั้นเรียนนะคะใน Individual Quiz ฉบับนี้จะมีทั้งหมด สาม ข้อด้วยกันนะคะอันแรกก็จะเป็นเรื่อง Absolute Poverty นะคะแล้วก็ข้อที่สองก็จะเป็นเรื่องของการกระจายทรัพยากรใหม่นะคะว่ามีกี่รูปแบบอะไรบ้างแล้วก็ส่วนที่สามก็จะเป็นดัชนีที่สะท้อนถึง relative poverty นะคะ ในส่วนของข้อแรกนะคะ โจทย์กำหนดให้ข้อมูลสองจังหวัดนะคะคือจังหวัดสงขลาซึ่งจะเป็นคอลัมน์สองคอลัมน์ทางซ้ายมือนะคะแล้วก็อีกสองคอลัมน์ทางขวามือก็จะเป็นข้อมูลของจังหวัดพัทลุงนะคะซึ่งเป็นข้อมูลสมมุตินะคะให้แต่ละจังหวัดมีประชากรจังหวัดละห้าคนนะคะจากข้อมูลที่กำหนดให้นะคะข้อ A โจทย์ถามหาเส้นความยากจนปีหกสิบเอ็ดของจังหวัดสงขลานะคะข้อ B โจทย์ถามหา poverty line ปีหกสิบเอ็ดของจังหวัดพัทลุงนะคะ เพื่อที่จะตอบคำถามข้อ A กับข้อ B นะคะสิ่งที่นักศึกษาจะต้องทำนะคะนักศึกษาจะต้องเข้าไปสืบค้นข้อมูลนะคะฐานข้อมูลเส้นความยากจนของประเทศไทยนะคะวิธีการสืบค้นนะคะซึ่งเราเคยคุยกันไปบ้างแล้วในห้องเรียนนะคะนักศึกษาเข้าไปที่ Google ได้เลยค่ะแล้วพิมพ์คำว่าเส้นความยากจนนะคะเราอยากรู้ปีไหนก็ใส่ข้อมูลปีนั้นเข้าไปนะคะเสร็จแล้วก็ลิงก์เข้าไปนะคะ ใน ส่วนของหน้าแรกนะคะที่เป็นข้อมูลเส้นความยากจนแล้วก็การกระจายรายได้ในชุดปัจจุบันสุดนะคะของประเทศไทยนะคะซึ่งจัดทำโดยสภาพัฒน์นะคะตัวย่อก็คือสสชนะคะในข้อมูลหน้านี้นะคะจะมีข้อมูลเส้นความยากจนแล้วก็การกระจายรายได้ทั้งในระดับประเทศระดับภาคระดับจังหวัดนะคะรวมถึงความยากจนตามระดับการศึกษานะคะก็คือเอาการศึกษามาเป็นตัวตั้งแล้วพิจารณาความยากจนอันนี้ก็จะเป็นความยากจนตามสถานภาพเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็จะมีข้อข้อมูลอีกเยอะแยะมากมายนะคะนักศึกษาที่สนใจก็สามารถเข้าไปนั่งลองดูได้นะคะ เพื่อตอบโจทย์ใน Individual Quiz ข้างต้นนะคะเราอยากรู้เส้น poverty line ของจังหวัดสงขลากับจังหวัดพัทลุงนะคะเพราะฉะนั้นเราจะไปดูความยากจนรายจังหวัดนะคะจำแนกตามจังหวัด นักศึกษาคลิกเข้าไปนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะคะตอนนี้ข้อมูลขึ้นมาแล้วนะคะ สองคอลัมน์ทางด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็นการจำแนกตามภาคตามจังหวัดนะคะแล้วก็ คอลัมน์ทางด้าน heading นะคะก็จะเป็นพศ สิ่งที่เราอยากรู้นะคะก็คือปีหกสิบเอ็ดของจังหวัดสงขลาแล้วก็จังหวัดพัทลุงนะคะเพราะฉะนั้นนักศึกษาเลื่อนข้อมูลลงมานะคะที่เป็นภาคใต้นะคะเราก็จะเจอภาคใต้ตรงนี้นะคะ อ่ะแล้วก็เลื่อนลงไปนะคะให้เป็นปีหกสิบเอ็ดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตารางที่สะท้อนถึง poverty line ของจังหวัดในภาคใต้นะคะ ตั้งแต่ปี ห้าแปด ข้อมูลที่เราเห็นนะตอนนี้ก็จะเป็นตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด เรื่อยไปจนถึงปี หกหนึ่ง นะคะ สิ่งที่เราอยากรู้ก็คือเส้นความยากจนของจังหวัดสงขลา เราก็มาดูที่จังหวัดสงขลานะคะ ปี หกหนึ่ง นะคะ poverty line ของจังหวัดสงขลาเท่ากับ สองพันเก้าร้อยยี่สิบหก บาทนะคะ แสดงว่าอันนี้ก็จะเป็นคำตอบในส่วนของข้อ A นะคะ นั่นคือเส้นความยากจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ของจังหวัดสงขลาก็จะมีค่าเท่ากับ สองพันเก้าร้อยยี่สิบหก บาทต่อเดือนนะคะ นักศึกษาอย่าลืมหน่วยด้วยนะคะ ทำนองเดียวกันนะคะ เราจะหาเส้นความยากจนของจังหวัดพัทลุงนะคะ ก็ใช้วิธีการเดิมนะคะ แล้วก็ดูที่จังหวัดพัทลุง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ poverty line ของจังหวัดพัทลุงเท่ากับ สองพันสามร้อย โทษค่ะ สองพันแปดร้อยสามสิบหก บาทต่อเดือนนะคะ ตัวเลขที่ได้มาตรงนี้หมายความว่าอะไรนะคะ poverty line จังหวัดสงขลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เท่ากับ สองพันเก้าร้อยยี่สิบหก บาทต่อเดือน นั่นหมายความว่า ประชากรในจังหวัดสงขลาคนไหนก็ตามที่มีรายได้นะคะ ต่ำกว่า สองพันเก้าร้อยยี่สิบหก บาทต่อเดือนนะคะ คนนั้นก็จะจัดเป็นคนยากจนเชิงสมบูรณ์ในทฤษฎีทางด้านเศรษฐศาสตร์นะคะ ส่วนคนที่อยู่ในจังหวัดพัทลุงนะคะ ที่มีรายได้ต่ำกว่า สองพันแปดร้อยสามสิบหก บาทต่อเดือนนะคะ ก็จะเป็น คนยากจนเชิงสมบูรณ์ในจังหวัดพัทลุงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ poverty line ปี หกหนึ่ง ของจังหวัดสงขลาและจังหวัดพัทลุงแล้วนะคะ เราก็จะนำ poverty line อันนี้มาพิจารณาต่อเพื่อตอบคำถามข้อ C นะคะ ถ้าดูที่จังหวัดสงขลานะคะจำนวนคนจนเชิงสมบูรณ์มีจำนวนกี่คนก็พิจารณา นะคะ ประชากรที่มีรายได้ต่ำกว่า สองพันเก้าร้อยยี่สิบหก บาทนะคะ ก็จะประกอบด้วย ในข้อนะคะ แล้วก็ในจอ เพราะฉะนั้นจำนวนคนจนเชิงสมบูรณ์ของจังหวัดสงขลาก็มีทั้งหมด สอง คนนะคะ ก็คือ ในคอ และในจอนั่นเอง ทำนองเดียวกันนะคะ เราก็จะพิจารณาต่อที่จังหวัดพัทลุงนะคะ เส้นความยากจนของจังหวัดพัทลุงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เท่ากับ สองพันแปดร้อยสามสิบหก บาท เพราะฉะนั้นใครก็ตามในจังหวัดพัทลุงที่มีรายได้ต่ำกว่า สองพันแปดร้อยสามสิบหก บาทต่อเดือนก็จะจัดเป็นคนจนนะคะ ก็จะประกอบด้วยนาย C นะคะ นาย D และนาย F นะคะ เพราะฉะนั้นจังหวัดพัทลุงมีคนจนเชิงสมบูรณ์ทั้งหมด สาม คนนะคะ ซึ่งประกอบด้วยนาย C นาย D และนาย E นั่นเองนะคะ มาดูต่อที่ข้อ D นะคะ ข้อ D โจทย์ถามหา Head Count Index นะคะ หรือว่า เอช ซี ไอ ของทั้งสองจังหวัดนะคะ ทวนกลับไปที่สไลด์นะคะ Head Count Index คืออะไรนะคะ Head Count Index ก็คือสัดส่วนของประชากรที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจน หารด้วยจำนวนประชากรทั้งหมด หรือ เอช ซี ไอ เท่ากับ เอ็น พี ส่วน N นั่นเอง เพราะฉะนั้นในกรณีของจังหวัดสงขลา เอ็น พี ของจังหวัดสงขลามีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับสองนะคะ แล้วก็ N จังหวัดสงขลาเท่ากับห้านะคะ เพราะฉะนั้น Head Count Index Ratio ของจังหวัดสงขลาก็จะเท่ากับ สองส่วนห้า ซึ่งเท่ากับ สี่สิบ ถูกไหมคะ เปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไรคะ หมายความว่า ประชากร หมายความว่าประชากร หนึ่งร้อย คนในจังหวัดสงขลานะคะ เป็นคนจน สี่สิบ คนนะคะ ทำนองเดียวกันเรามาพิจารณาที่จังหวัดพัทลุงนะคะ จังหวัดพัทลุง เอ็น พี เท่ากับเท่าไหร่คะ เอ็น พี เท่ากับสามนะคะ นักศึกษาสามารถใช้ข้อมูลที่ตอบในข้อ C มาตอบต่อเนื่องได้เลยนะคะ แล้วก็ N ก็เท่ากับห้า เพราะฉะนั้น Head Count Index ของจังหวัดพัทลุงก็จะเท่ากับสามส่วนห้า หรือเท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แสดงว่านะคะ ความหมายของ Head Count Index ที่เราคำนวณได้ตรงนี้ก็จะหมายความว่าในประชากร หนึ่งร้อย คนในจังหวัดพัทลุงก็จะมีคนจนทั้งหมด หกสิบ คนนั่นเองนะคะ อ่ะ นี่คือ นี่คือคำตอบในส่วนของข้อ D dog นะคะ มาดูต่อที่ข้อ E นะคะ ข้อ E ก็จะเป็นการถามหา Poverty Gap Ratio หรือว่า PGR นะคะ PGR คืออะไร PGR ก็คือสัดส่วนความต่างระหว่าง คนจนหรือผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจนนะคะ หารด้วยรายได้เฉลี่ย คูณกับจำนวนประชากรทั้งหมดนะคะ นี่คือสูตรของ PGR เพราะฉะนั้นจากข้อมูลข้างต้นนะคะ ครูขออนุญาตดึงกลับไปใช้ที่ Excel นะคะ เพื่อจะง่ายในการคำนวณ เรามีตารางของจำนวนประชากรของทั้งสองสังคมอยู่นะคะ อ่ะเรา ข้อมูลของประชากรฝั่งจังหวัดสงขลาฝั่งจังหวัดพัทลุงนะคะก็คือข้อมูล ตรงตามที่เห็นนะคะแล้วก็สูตรที่เราใช้ในการคำนวณ PGR ก็คือสูตรนี้นะคะสิ่งแรกที่นักศึกษาต้องทำนะคะตอนนี้เรารู้แล้วว่าที่สงขลามีคนจนสองคนก็คือคอควายกับจอจานนะคะมาดูที่สงขลาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เรายังไม่ทราบในส่วนของสูตร PGR คือค่า Y upper bar หรือว่ารายได้เฉลี่ยนะคะ ถ้านักศึกษาทำลงใน Excel นะคะนักศึกษาสามารถใช้สูตรลองฝึกใช้สูตรใน Excel นะคะในการคำนวณหาค่าต่างๆดูนะคะ สูตรที่ใช้ในการหาค่าเฉลี่ยนะคะก็จะเท่ากับ average นะคะ แล้วก็ cover พื้นที่ที่เราจะหาค่าเฉลี่ยนะคะเราก็จะได้รายได้เฉลี่ยของประชากรในจังหวัดสงขลาเท่ากับ สองพันเก้าร้อยหกสิบห้า บาทส่วนเส้นความยากจนของจังหวัดสงขลาเท่ากับ สองพันเก้าร้อยยี่สิบหก บาทนะคะ แล้วก็ N ในจังหวัดสงขลาเท่ากับ ห้า ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราทราบค่า แล้วเราก็สามารถแทนลงไปในสูตรได้นะคะ yi ก็จะเป็น y ของในคอแล้วก็ y ของในจอถูกไหมคะเพราะฉะนั้น PGR จังหวัดสงขลา ก็จะเท่ากับ นะคะ รายได้เส้น poverty line นะคะสองเก้าสองหกลบด้วย รายได้ของคนที่อยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจนคนแรกคือนายคอนะคะแล้วก็บวกด้วยคนที่สอง ก็คือนายขอ ลบด้วย นะคะ รวมทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ หารด้วยนะคะ y upper bar คือรายได้เฉลี่ยคูณกับจำนวนประชากรก็คือห้านะคะเพราะฉะนั้น poverty gap ratio ของจังหวัดสงขลาก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสาม นั่นเองทำนองเดียวกันนะคะเราจะคำนวณ poverty gap ratio ของจังหวัดสงขลาก็ใช้วิธีการเดียวกันนะคะอันดับแรกก็คือหารายได้เฉลี่ยของประชากรทั้งจังหวัดพัทลุงนะคะก็จะเป็น average ของพื้นที่ area จี สาม มาจนถึง จี เจ็ด นะคะ อ่าแล้วก็ poverty line ของจังหวัดพัทลุงเราหาไว้แล้วนะคะก็คือ สองพันแปดร้อยสามสิบหก บาทก็ก๊อปมาวางนะคะ N ก็เท่ากับ ห้า นะคะเพราะฉะนั้นแทนค่าลงไปในสูตรได้เลยนะคะ PGR พัทลุง ก็จะเท่ากับ ของพัทลุงมีสามคนถูกไหมคะ อ่า ก็จะเท่ากับ summation ของ คนที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจนคนแรก เอา poverty line ตั้งลบด้วยของคนแรกนะคะของนาย C แล้วก็บวกด้วย ของนาย D นะคะ poverty line ลบด้วยรายได้ของนาย D แล้วก็บวกด้วยนะคะ poverty line ลบด้วยรายได้ของนาย E นะคะก็จะเป็นก้อน summation ของทั้งหมดนะคะคลุมพื้นที่ทั้งหมดหารด้วยนะคะ y bar ก็คือ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท คูณกับจำนวนประชากรทั้งหมด n นะคะ นั่นคือ poverty gap ratio ของจังหวัดพัทลุงก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดสอง นั่นเอง ครูแสดงวิธีทำไว้ในสูตร Excel นะคะ นักศึกษาลองไปศึกลองกลับไปดูอีกทีนะคะ แล้วก็ขออนุญาตไม่ไม่ก๊อปมาใส่ใน Word อีกรอบนะคะ วิธีการก็จะอยู่ใน Excel เมื่อกี้ที่แสดงไปนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ตัวเลข PGR ของจังหวัดสงขลาแล้วก็ PGR ของจังหวัดพัทลุงไปแล้วนะคะ PGR ของจังหวัดสงขลาก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สาม แล้วก็ PGR ของจังหวัดพัทลุงก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสอง นะคะ มาดูต่อที่ข้อ F นะคะ Income Gap Ratio ข้อ F โจทย์ถามหา Income Gap Ratio นะคะ สูตรของ Income Gap Ratio ก็คือส่วนต่างนะคะ ระหว่าง รายได้ ระหว่างเส้นความยากจนกับรายได้ของคนที่อยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจนแต่หารด้วยนะคะ ต่าง PGR กับ IGR เนี่ยจะต่างกันตรงตัวหารนะคะ IGR จะหารด้วย poverty line คูณกับจำนวน คนจนหรือ เอ็น พี นั่นเองนะคะ ครูจะใช้สูตรนี้นะคะ กลับไปที่ Excel อีกรอบเพื่อคำนวณหา IGR นะคะของพื้นที่จังหวัดพัทลุงและพื้นที่จังหวัดสงขลา เบื้องต้นตอนนี้นะคะเรา มีข้อมูล P N แล้วก็รายได้เฉลี่ยของประชากรในจังหวัดสงขลาอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นครูใช้ข้อมูลข้างต้นมาคำนวณ IGR ต่อเลยนะคะ IGR ของจังหวัดสงขลาก็จะเท่ากับ P คือ poverty line ของจังหวัดสงขลาถูกไหมคะ ลบด้วยรายได้ของคนที่อยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจนคนแรกก็คือนาย C โทษค่ะนายคบวกด้วยนะคะ เส้นความยากจนลบด้วย รายได้ของคนที่อยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจนคนที่สองนะคะ ทั้งหมด หารด้วย P ก็คือ poverty line คูณกับ จำนวนคนจนหรือ เอ็น พี ถูกไหมคะ เอ็น พี ในจังหวัดสงขลาก็จะมีสองคนก็คือคอควายกับ จอจานนะคะ คูณด้วยสอง อ่าเพราะฉะนั้น income gap ratio ของจังหวัดสงขลาก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเจ็ด นะคะทำนองเดียวกันคำนวณหา IGR ของจังหวัด พัทลุงนะคะ ก็ทำในลักษณะเดียวกัน ก็จะเท่ากับนะคะ poverty line ของจังหวัดพัทลุงลดด้วยรายได้ของคนที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจนคนที่หนึ่งนะคะ poverty line ลบรายได้ของคนที่ต่ำกว่าเส้นความยากจนคนที่สองบวกด้วย poverty line ลบกับรายได้ของคนที่มีรายได้ต่ำกว่า poverty line คนที่สาม ซัมทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ หารด้วย poverty line นะคะ คูณกับ จำนวน ผู้ ที่ถูกจัดเป็นคนจนก็คือสามนะคะ แล้วก็ปิดด้วยวงเล็บอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อให้สูตรตาม Excel ถูกต้อง นักศึกษาลองใช้ Excel ในการคำนวณแบบนี้นะคะ ศึกษาการเขียนสูตรใน Excel ด้วยนะคะ เพราะเดี๋ยวจะได้นำไปใช้ต่อในส่วนของชั้นปีที่สี่ หรือตอนที่เราฝึกงานหรือตอนที่เราทำงานนะคะ IGR ของจังหวัดพัทลุงก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสามสาม เราได้ข้อมูล IGR PGR ของทั้งสองสังคมออกมาเรียบร้อยตามสูตร ตามที่เราคำนวณใน Excel เมื่อตะกี้นะคะ คำถามตามมาคือ ถ้าพิจารณาถึงความรุนแรงของปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง มาดูดัชนีตัวแรกนะคะ Head Count Index Ratio ในกรณีของ Head Count Index Ratio เราพบว่า Head Count Index Ratio ของจังหวัดพัทลุงเนี่ยสูงกว่าจังหวัดสงขลาแสดงว่าถ้าพิจารณาความยากจนเชิงสมบูรณ์โดยใช้ Head Count Index Ratio ความรุนแรงในจังหวัดพัทลุง ปัญหาความรุนแรงนะคะเชิง ปัญหาความยากจนเชิงสมบูรณ์ ปัญหาความ ปัญหาความรุนแรงของความยากจนเชิงสมบูรณ์ในจังหวัดพัทลุงก็จะสูงกว่าจังหวัดสงขลา นะคะ มาพิจารณาต่อที่ PGR นะคะ PGR จะบอกให้เรารู้ว่านะคะ สังคมจะต้องใช้ทรัพยากรอีกเท่าไหร่นะคะ เพื่อที่จะทำให้คนที่มีฐานะยากจน มีรายได้เท่ากับเส้นความยากจน หรือพูดง่ายๆนะคะ สังคมจะต้องใช้เงินกี่บาทถึงจะทำให้คนจนไม่จน เมื่อเทียบกับสมาชิกของทั้งสังคม เพราะฉะนั้นยิ่ง PGR ของสังคมไหน มีตัวเลขสูง แสดงว่าความรุนแรงของปัญหาความยากจนเชิงสมบูรณ์ก็จะยิ่งสูงนะคะ เพราะฉะนั้นจากตัวเลขที่เราคำนวณได้นะคะ เราก็จะพบว่า PGR ของพัทลุง มีค่าสูงกว่า PGR ของจังหวัดสงขลา นั่นแสดงให้เห็นว่าในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงนะคะ จะต้องใช้ทรัพยากรเยอะกว่าในการแก้ปัญหาความยากจน นั่นคือสะท้อนให้เห็นว่าจังหวัดพัทลุงมีความรุนแรงของ ของปัญหาความยากจนเชิงสมบูรณ์ที่สูงกว่านะคะ ส่วน Income Gap Ratio นะคะ Income Gap Ratio ก็ทำนองคล้ายๆกับ Poverty Gap Ratio นะคะ นั่นคือสังคมจะต้องใช้ทรัพยากรเท่าไหร่นะคะ ในการที่จะแก้ปัญหาคนจนให้กลับมาเป็นคนไม่จนเมื่อเทียบกับคนจนทั้งหมดนะคะ นั่นก็หมายความว่านะคะ ยิ่งสังคมไหนมีค่า IGR สูง ความรุนแรงของปัญหาความยากจนเชิงสมบูรณ์ของสังคมนั้นก็จะยิ่งรุนแรงมากนะคะ จากตัวเลขที่เราคำนวณมาได้ เราได้ IGR ของสงขลาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด แล้วก็ IGR จังหวัดพัทลุงเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสามสี่ แสดงให้เห็นว่านะคะ ถ้าพิจารณาเรื่องของความยากจนเชิงสมบูรณ์โดยใช้ IGR เราก็จะพบว่าจังหวัดพัทลุงนะคะ จะต้องใช้ทรัพยากรเยอะกว่าในการแก้ปัญหาคนจนให้กลายเป็นคนไม่จนเมื่อเทียบกับรายได้ของคนจนทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นจาก สาม ตัวเลขนะคะ ในข้อ H Count Index Poverty Gap Ratio แล้วก็ Income Gap Ratio เราก็จะเห็นตรงกันว่า ปัญหาความรุนแรง ของความยากจนเชิงสมบูรณ์ในพื้นที่จังหวัดพัทลุงนะคะ ก็จะรุนแรงกว่าพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะ ภายใต้ข้อมูลที่ครูยกตัวอย่างมานั่นเองนะคะ ก็จะตอบข้อ G ไปอย่างสมบูรณ์แบบนะคะ